แนวทางวันนี้นะครับ แนวทางนอยลาว วันที่ 10 มาแล้วนะครับ จัดมาให้สี่ชุด อันนี้ชุดเต็ม อันนี้ชุดเต็มนะครับ ชุดใหญ่ อันนี้ชุดใหญ่ อันนี้ชุดตัดเด่นมาให้ วันนี้แนวทางนอยลาว อันนี้ชุดพิเศษ เล่นได้ตลอด เล่นได้ตลอดวันนะครับ เมื่อวานหลุดไปสามสี่หน่วยเลย วันนี้จัดมาให้ใหม่นะครับ จัดใหม่ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ชุดปกตินะครับ ชุดเล่นประจำ ชุดนี้ วันนี้ก็มีชุดเด่น ตัดเอาเลือกเอานะครับ ชอบตัวไหน เป็นแนวทางนะครับ จัดไป โชคดีทุกผู้ทุกคน ตัดมาแล้วนี่ เหลือแค่นี้นะ ตัดมาให้เด่นเด่น เสี่ยงดูนะครับ เล่นน้อยตัวก็เสี่ยง เสี่ยงหน่อย เสี่ยงไปนิดนึง โชคดีครับ